Hello.
ฮัลโหล สวัสดีครับ ใช่นางสาว Anastasia ไหมครับ พร้อมหรือยังครับ หนูพร้อมหรือยังครับ
Um, am I ready? I've lived in Thailand for years, but this feels like starting all over again. The past is still here, but the future is knocking. A dream come true, or a life I still have to figure out. <sighs> Am I really ready? Welcome to Life of Anastasia. สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อ Anastasia นะคะ แต่เพื่อนๆชอบเรียกสั้นๆว่าอันนาหรือนาเซียก็ได้ค่ะ หนูเป็นคนรัสเซีย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Yeah หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พ่อแม่เป็นคนรัสเซียเกิดมาที่นู่น แต่ว่าโดยที่ย้ายมาที่นี่ตอนที่อายุ เจ็ด ปี เลยพูดไทยได้นิดหน่อย Yeah, just a little bit. แล้วใครสงสัยตอนนี้เราอายุ สิบเก้า แล้วนะ ก็คืออยู่ที่ไทยมา สิบสอง ปี เชี่ยนานมาก เรารู้สึกแก่เลยนะ หนูเรียนภาษาไทยมาตั้งแต่เด็กๆ ก็คือตอนเด็กๆย้ายมาที่โรงเรียนไทย แล้วก็พยายามฝึกภาษาคุยกับเพื่อนๆ ดูการ์ตูน แล้วก็แบบพยายามพูดเอง But it's so freaking hard. Like, honestly, Thai language เป็นภาษาที่สวยมากๆ เป็นภาษาที่มีความงาม ความแบบความเรียบร้อย คือไม่รู้จะอธิบายยังไง but like it's an amazing language, but shit พูดยากมาก เรียนมา สิบสอง ปี แต่ตอนนี้เลยมีคำพูดที่งง and sometimes I just speak wrong. So ถ้าในคลิปนี้พูดอะไรไม่ถูกต้องนะคะ หรือแบบสำเนียงงงๆ เราขอโทษนะ คือเราพยายามจริงๆ หนูจบเรียนมัธยมเมื่อต้นปีนี้ แล้วกำลังเข้าเรียนมหาวิทยาลัยมกรุงเทพ คณะ บี ยู ไอ สาขา Media and Communication ซึ่งเราตื่นเต้นมากๆนะคะ คือแบบ I'm really excited because Bangkok University has been a place that I really wanted to study in, and like now that I have a chance to study there, I'm looking forward to it so freaking much. แล้วโดยเฉพาะสาขานี้ Media and Communication เพราะว่ามันเป็นสาขาที่แบบ perfect สำหรับคนแบบหนู เพราะว่าหนูชอบอะไร creative หนูชอบถ่ายคลิป หนูชอบพูด แล้วโดยเฉพาะหนูชอบพูดบ่นกับกล้อง Honestly, this is like a very big step for me. มันรู้สึกเหมือนแบบเข้าไปในชีวิตใหม่ ไม่ไม่เหมือนหรอก มันคือการเข้าไปในชีวิตใหม่เพราะว่ามันเป็นชีวิตผู้ใหญ่ ชีวิตที่แบบดูแลตัวเอง มันเป็นชีวิตใหม่ and I I really want to capture it. หนูเลยสร้างช่องนี้มาค่ะ Life of Anastasia ตามที่ชื่อช่องก็คือชีวิตของ Anastasia นะคะ จริงๆ หนูเป็นคนที่แบบสบายสบายชิลชิลหนูเป็น introvert นะ ไม่มีใครเชื่อว่าหนูเป็น introvert แต่จริงๆ หนูเป็น introvert หนูอยากแชร์ด้านนี้กับผู้อื่นในช่องหนูค่ะ คือจริงๆ หนูมีช่องรัสเซียที่หนูสร้างขึ้นมาตอนที่หนูอายุ สิบเก้า ขวบ ชื่อว่า Miss Thai Diary เป็นช่องที่หนูแบบชอบมาก มันเป็นเหมือนลูกของหนูค่ะ คือหนูเติบโตในช่องนั้น แล้วหนูรู้สึกว่าตอนนี้โดยที่หนูเข้าไปในชีวิตใหม่ หนูอยากสร้าง community ใหม่กับ Thai people and many other people. Like, I want to share my story and I want to share my life. ช่องนี้จะเป็นเหมือน diary เบาๆของหนูค่ะ แบบสิ่งที่หนูชอบ สิ่งที่หนูไม่ชอบ ซึ่งสิ่งที่หนูชอบมีเยอะมากๆ หนูชอบออกกำลังกาย I love Pilates, I love swimming, and I'm a gym girly too. I used to be, but anyways. ชอบดูแลตัวเอง ชอบเต้น ชอบสั่งคลิป ชอบอ่านหนังสือ ชอบอ่านหนังสือ and ใช่หนูชอบอ่านหนังสือ Oh, and I was also a model, by the way. Yeah. Icon. <laughs> คือหนูอยากเก็บช่วงเวลาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบการที่ใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัย หรือวัฒนธรรมที่เจอ หรืออาหารที่ชอบกิน คือจะมีทุกอย่างแบบที่เกี่ยวข้องกับชีวิตหนู Like, everything is gonna be here, like my unrequited love for ผัดกะเพรา and ชาไทย Oh, and หมาล่า คือเราขอพูดนะ ตอนแรกตอนที่เราได้ยินคำว่าหมาล่า เราคิดว่าหมา What, a dog? What are you talking about? แบบกิน dog หรอ แต่สักพักหนึ่งไปลองกับเพื่อนแล้วแบบอุ้ยอร่อยจริง มันแซ่บมากนะ คือเราไม่ค่อยแบบเป็นคนที่ชอบกินพริกหรืออะไรแบบนั้น แต่มันอร่อยแล้วแบบ อืมหมาลาแกง โอเค I'm going off track. Basically ถ้าคุณชอบ vibe แบบนี้ เราหวังว่าคุณจะอยู่ในช่องนี้ แล้วก็จะติดตามนะคะ I hope you like it. Really, I hope you like it and you'll stay here. So see you in the next video. Oh yeah, คลิปจะออกมาทุกวันพุธนะคะ So see you soon. จุ๊บจุ๊บ and bye bye.